กลับเข้าสู่เกมของเรารอพร้อมอยู่แล้ว
ได้แข่งแน่นอนสนับสนุนโดยโซดาสิงค์ค่ะ
เอาละ
วันนี้
วันนี้ลูกโป่งเยอะแยะมากมาย
ลูกโป่งเยอะแยะสีสัน
สดใสเลยถ้ามีอยู่สิบห้าลูก
ทำไงบ้าง
ในหนึ่งทีมก็มีสองก็ช่วยกัน
ช่วยกันทำอะไร
นี่คืออุปกรณ์การเดินทาง
ให้ทำอะไรคะ
กลับเข้าสู่โลกอนาคตนั่งแล้วก็หมุนติ้ว
หมุนอย่างเงี้ยเหรอ
ติ้วติ้วติ้ว
อ่ะก็เวียนหัวสิ
เวียนมากมากเลยพอลงมาแล้วโอ้ยโลกหมุนหรือเราไม่อยู่นิ่งจัดการลูกโป่งสูงสุดได้สามลูกต่อคนไม่ไหวขึ้นมาเปลี่ยนเพื่อนได้เพราะเพื่อนนั่งรออยู่เก็บให้หมดสิบห้าลูกเวลาใครน้อยสุดชนะ
เอ๊ะอย่างนั้นตัวแถมก็มีประโยชน์ไหม
ได้เป็นสามคนไปเลยถูกต้อง
โอ้มีประโยชน์นะ
กันอยู่ที่ตัวแทนจะเลือกใครกลับ
แต่แล้วแต่เขาจะ
แล้วแต่เลยเอานะฮะพร้อมไหมนั้นการเลือกใครพร้อมนะไปเลยลุยเลยเอาแล้วนะฮะใครจะถูกเลือกครับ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 โอ้โหอ้าวหญิงเลือกหญิง
มันเกิดอะไรขึ้นอีก
มันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกครับมันชัดเจนอยู่แล้วคนอ้วนไม่มีใครเลือกง่ายๆหรอกครับ
ตกลงเอางี้สรุปก่อนคุณหยองว่าคุณหม่ำนะครับ
ครับ
คุณแก๊ปคู่กับคุณอะไรฮะ
กิ้งก่าครับ
แก๊ปแก๊ปกับกา
หยองคู่กับแหยม หญิงคู่กับแย้
กองจะเป็นผู้ที่ช่วยหนึ่งทีม
ผมอยู่กับน้องหญิงแล้วกัน
เย่
ช่วยทีมผู้หญิงช่วยทีมผู้หญิง
ทีมนี้มีอยู่สามคนคนเดียวทีมเดียวเลยนะ
งั้นให้เขาก่อนเพราะเขาสามเขาจะได้เปรียบกว่า
เออได้ยังไง
ให้เขาก่อนเลย
ยังไงก็ได้
อ่ะนะ
โอเค
เสื้อทีม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เสื้อทีมผมนี่คุณเสื้อชมพูนะ
เดี๋ยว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 คุณคุณคุณพูดกับใครไม่ได้ดูอะไรเลย
อันนี้
ไม่ดูเลย
คนฉลาดไม่ใช่ว่าจะไม่โง่ คนที่โง่ย่อมมาจากที่ฉลาด
ถึงจะเราไม่รู้แต่เรางง สี่ท่านเป็นผู้ดูก่อนห้ารอบแล้วครับพร้อมไปแล้วครับนับหนึ่งสอง สามสี่ ห้าไปเลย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 สามลูกขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ เร็ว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  เร็ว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 จัดการเอาหมุนหมุนหนึ่ง สองสามสี่ ไปเร็ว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  เร็ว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  ไป
ช้าอยู่นั่นแหละช้าอยู่นั่นแหละ
โชคดีนะเนี่ยสามคนช่วยกัน
นั่นแหละ
อ่ะสิริรวมความก็ คนที่น่ารักโหน่งเขาก็เลยได้รับการดูแลจากหญิงสาวเยอะอ่ะสิริ
ดูเวลาหน่อย
ดูเวลาใช้ไปเท่าไหร่ครับทีมนี้
สองนาทีสี่สิบแปดวินาทีค่ะ เป็นตัวตั้ง
อ่ะหยองนะฮะอ่าไม่เกินสามลูกนะห้ามเกินนะ อะไรอ่ะ เปลี่ยนเลยเหรอมันเปลี่ยนตัวเลยเหรออะไรเนี่ยโอ้ยตั้งใจเอาจริงเอาจังว่า
ค่อยๆขึ้น
โอ้ยเย็นเย็นเย็นห้ามเกินสามลูกนะฮะ
อะไรอะไรอะไรนี่อะไร
เฮ้ยโหน่ง
อย่าเล่นง่ายแบบนี้ได้ล่ะ
หัวพี่เขาออกออก
โอ้ ยุคนี้กลับมาเป็นมัมอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ อ่ะโอเคพร้อมไปหมุนครับไปยังเวลายังไม่ได้นะครับหนึ่งสอง สาม เอาไปลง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  ไปเลยเร็ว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 ไปเลยไปเลยไปเลยยืนยืนยืนลุกเลยลุกเลยลุกเลยไปเลยไปเลยไปเลย ไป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  ถือว่าบริหารเรื่องราวของการหมุนติ้วติ้วได้ชายหนุ่มก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้เลย
แล้วใช้ระบบประคองแต่ประคองนี่ทำให้ช้า
ว่าอะไรพี่หยอง
ไม่มีอะไรช่วยเลยเหรอแสบตา
แสบตา
ว่าไง
อ๋อไม่มี
พูดกับพูดกับ สาเดินมาให้แล้วพี่
โน้น้อง พี่ดารารับเชิญน่ะ
พี่ตักก็ทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวเห็นไม่ได้เลยห่อไว้
โอ้โห เรามีลูกโป่งสิบห้าลูกมีอุกกาบาตมาสองลูกได้ไงเนี่ย
มันทำอะไรไปหรือยัง หมุนได้ไงหมุนด้วยไง เนี่ยตาแสบเนี่ย
ให้ให้เขาทำไม
เออโหน่งดีนะโหน่งดี
เออ
เหนื่อยไงหมุนด้วย
เวลาพี่พูดเนี่ย
เราต้องดูแลกันเอง เช็ดหน้า
ของต่ำนะเนี่ยของต่ำนะเนี่ย
ต่ำที่ไหนใส่ขึ้นเครื่องบินมาแล้ว
ทีมคุณหญิงสองนาทีสี่สิบแปดแต่ทีมคุณหยองสองนาทีสิบเก้าวินาที
เร็วกว่านะครับกลับมานำนะฮะ เอาละ
ขาตรงๆขา
เอาละเอา
เก่งไว้
พร้อม
เดี๋ยวผมหมุนคนเดียว
หมุนครับไปหมุนเอาหนึ่งสองสามสี่ ไปครับไปลงเลยไปเลยไป ไปนะครับไปเลย
มันทำอะไรไปหรือยัง
หมุนนี่ไงหมุนด้วยไง เนี่ยตาแสบเนี่ย
ไปให้เขาทำไม เออโหน่งดีนะโหน่งดี
เออ
เหนื่อยไงหมุนด้วย
เวลาพี่พูดเนี่ย
ดูแลกันเองดูแลกันเอง เราต้องดูแลกันเอง เช็ดหน้า
ของต่ำนะเนี่ยของต่ำนะเนี่ย
ต่ำที่ไหนใส่ขึ้นเครื่องบินมาแล้ว
ทีมคุณหญิงสองนาทีสี่สิบแปดแต่ทีมคุณหยองสองนาทีสิบเก้าวินาที
เร็วกว่านะครับกลับมานำนะฮะ เอาละ
ขาตรงๆขา
เอาละเอา
เก่งไว้
พร้อม
เดี๋ยวผมหมุนคนเดียว
หมุนครับไปหมุนเอาหนึ่งสองสามสี่ ไปครับไปลงเลยไปเลยไป ไปนะครับไปเลย โอ้โห
โอ้โห
โอ
หูลั่นเลย
้
ไม่รู้เรื่อง ตุปัดตุเป๋อยู่นั่นแหละนั่ง
โอ้ อ่ะ
นั่งลง
จบเส้นขบวนความนะฮะสามทีม
เมื่อกี้เราอยู่ที่สองนาทีสิบเก้าใช่ไหม
อ่านะฮะ
แต่ตอนนี้ทีมนี้ทีมคุณแก๊ปคุณเท่งสองนาท
ก็ได้ครับ อ้าวโอ้โห
ี อ่ะข้อนี้คุณแก๊ปได้ไปหนึ่งคะแน
อ้าว หนึ่งคะแน
น
น
ไปต่อกันที่ตู้มหาสมบัติกับกาแฟบอดี้ไอซ์คอฟฟี่ไปเลยค่ะ